วันนี้ อุ้ยเอาใหม่เอาใหม่ลืมลืมลืมสวัสดีค่ะวิค่ะ
มายาค่ะ
มิกกี้ค่ะ
เคนครับ
วันนี้เราจะมาดูคลิปสยองกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีคลิปที่สยองกว่านี้ส่งมาให้ที่ Facebook Weaver ได้เลยนะคะ วันนี้เรามีกติกาอยู่ว่าคนไหนกรี๊ดปิดตาหรือว่าแอบหลบนะคะ เราจะมีเราจะทำโทษนะคะ แต่ตอนนี้ไปดูคลิปกันก่อนได้เลยค่ะ
ได้ใช่ไหมปิดตาได้
เออไม่เห็นมีอะไรเลย
อืมเราต้อง
มียัง
มันมันน่ากลัวจริงๆอ่ะ
อันนี้
มันตลกอ่ะ
อันนี้น่าจะโดนหมดทั้งสี่คนเลยนะคะ
มันหนู
นับเป็นหนึ่งมิกกี้หนึ่งมายาหนึ่งเคนหนึ่งแล้ววีก็หนึ่งนะคะ ต่อไปคลิปที่สองเลยค่ะเอาละนะใครจะโดนคลิปนี้ใครจะโดน
น่ากลัว
ไม่โดน
พี่มายาพี่มายา
คลิป
เคนไม่โดนนะ
อ่าเดี๋ยวลืมปิดลืมปิดอันนี้ใครโดนเลย
เคนไม่โดน พี่มายาเคนไม่โด
มายา
น
สะดุ้งอ่ะนับไหมสะดุ้งสะดุ้งสะดุ้งก็นับใช่ไหม
เดินแค่หนึ่งอยู่
เอ
มายาสองวีสองมิกกี้กับเคนหนึ่งนะคะเฮ้ยคลิปนี้มันผ่านไปแล้วอ่ะ
อ
เอาใหม่สิ
เดี๋ยวเอาใหม่คลิปนี้มาอันนี้คลิปที่สามแล้วนะมีเฉยๆต่อไปสี่คลิปต่อไปคลิปที่สี่นะคะมาดูกันเลย
มา พี่มาเนี่ยมันเคยดู
อันนี้เคน
อืม
เคนตกใจ
อันนี้เคนตกใจสองมายาสามมิกกี้ล่ะ
หนึ่ง
หนึ่งอุ้ยมิกกี้หนึ่งอยู่เลยอ่ะต่อไปคลิปที่
โอ้ไม่กี่กาดอ่ะ
ไม่ได้การ
ไม่กี่กาดมีพัสดุอ๋อ
ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าใครมากกว่ากันนะคะต่อไปคลิปต่อไปเลยค่ะ
โอ้ยอันนี้ไม่
อุ้ยเคนนี่โตด
แค่อึกเฉยๆ
เอาเหรอ
อันนี้เคยดูแล้วอ่ะ
ตัดต่อ
อันนี้คลิปนี้
ตัดต่อ
ไม่มีใครกลัวนะคะไปดูคลิปต่อไปเลย
เออรู้
เคยเล่นเคยเล่นอันนี้รู้เคยเล่น
เหรอ อันนี้ไม่เคย
แล้วเรา
มาย่า
อย่า
ก็จะมันจะมีอะไร
ล่ะ
ไม่ไม่
วะ
ด่านที่สามฉันรู้เลย
เคย
แต่
อันนี้เหรอ เคนอย่าหัน
ด่านที่สาม
มันต้องดูอย่างเงี้ยเหรอ
มัน นี่ไงอันเนี้ยทุกคนก็ต้องแบบ อืมน่ากลัว โอเคเนาะ
เฮ้ยมันช้าจังอะ
ไม่ อืม
มายา
เฮ้ยดูอันนี้สิพี่บี
มันน่ากลัว
มายาสี่แล้วใช่ไหม
สี่หรือหนึ่งเนี่ย่
ใช ต่อไปคลิปต่อไปเลยนะคะ อันนี้คลิปสุดท้ายหรือเปล่า
ไม่รู้ ต้องอ๋อ
อ๋อ อันนี้รู้
เอาพี่บี้ไม่รู้
อะไรอ่ะ หนูไม่รู้
อันนี้ไม่สะดุ้ง
สะดุ้งอันนี้สะดุ้ง
แต่ถ้าดูตอนแรกอะ
เหมือนเคยดูแล้วเลยเนี่ย
หนูไม่เคย
อันนี้
มันตลกแทนอ่ะ
อ่า ตลกก็นับดิหมดแล้ว
อ้าวเหรอ
อ้าว
หมดแล้วนะคะ วันนี้ใครจะโดนทำโทษเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปได้เลยค่ะ
ที่มายา
พ่อหนู
กติกาเป็นกติกานะคะคนไหนแพ้ต้องโดนทำโทษทำโทษด้วยการ
กินโช
เทเด
ยุ
โชยุ
เต็มแก้วนี่เลยนะคะ
เออ
ล้อเล่นคนไหนที่แพ้ จะต้องกินโชยุมาเมื่อกี้มาย่านั่นกี่ครั้ง
สี่
สี
สี่ค่รั้งก็
ครั้ง
สี่หยุด
หนึ่ง
สอง
สองสามสี่ทะแดน
สามสี่ ดีนะไม่เอาเป็นช้อนมันก็สี่แก้ว
เป็นไงกันบ้างคะวันนี้ วันนี้คนที่แพ้ก็ได้รับบทลงโทษแล้วนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามกดกระดิ่ง
กด subscribe ข้างล่างด้วยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบา
บ๊ายบา ย
ย เอ้